ค่ะเจ๊เล็ก ใช่ผัดกะเพราสองเอากะเพราเยอะๆนะของดาวกับเอกใช่ค่ะเดี๋ยวไปอะไรเจ๊เล็กแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวสั่งอะไรสั่งอะไรสั่งอะไร
โทรสั่งร้าน
นี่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 ดูนี่ก่อน
ผัดกะเพราไง
เขาไปสำรวจผักที่มีสารพิษตกค้างมากที่สุด
ฮะ
เนี่ยกับผัดกะเพราอะไร
แล้วเกี่ยวอะไร กะเพราหมูสับ
หมูสับใส่พริกไหม
ใส่พริกด้วยเผ็ดๆเลยเจ๊เล็ก
ใส่พริกพริกขี้หนูมี สิ่งที่ปนเปื้อนสารพิษนี่ 82% ส่วนกะเพรามีสารพิษปนเปื้อนมีสิ่งเจือปนปนเปื้อน 94% ห้ามใส่พริกห้ามใส่กะเพราเอาหมูผัดกับกระเทียม
เจ๊เล็กเขาบอกกะเพรามีสารพิษ 94% เออถั่วฝักยาวไม่เอานะ 88%
อืม
ขึ้นช่ายด้วยค่ะเจ๊ 88 กวางตุ้งไต้หวันก็ไม่เอาพริกขี้หนูก็ไม่เอา
อืม อืม ฮะเขาว่าไงอ่ะทำได้ไหม
อะไรนะเจ๊ พูดกับเขาเองเลย
ฮะ อุ้ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหากิน ปนเปื้อนขนาดนี้ไม่ต้องหากิน
เจ๊กินได้ล้างให้ดีก่อนเออเดี๋ยวหนูไปนะเออสองจานเก็บตังค์ที่นนทกิจใช่ใช่คนชื่อนนทกิจนี่แหละเก็บเลยเจ๊เล็กนะโอเคค่ะ